รู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาหัสศึกษาพอดแคสต์นะครับ น้องๆเคยไหมครับว่า วันนี้ฉันอยากจะพักผ่อน วันนี้ฉันอยากจะชิลๆ ฉันไม่อยากจะขยันอะไรอีกแล้ว ไม่อยากจะอ่านหนังสือ ไม่อยากจะต้องมานั่งทำงานอะไรแล้ว อยากจะนอนอยู่เฉยๆ แต่พอว่าเราพอไปนอนเฉยๆจริงๆเนี่ย กลับกลายเป็นว่าเราไม่ได้รู้สึกสบายใจ แล้วไม่รู้สึกชิลๆอะไรขนาดนั้น มันกลายเป็น ว่าเราเนี่ยทุกข์ใจซะยิ่งกว่าเดิม เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ขยัน รู้สึกว่าถ้าทำแบบเนี้ยตัวเราต้องแย่แน่ๆเลย มันไม่ดีกับตัวเองมาก การปล่อยเวลาไปอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นไอ้ที่จะทำก็ไม่ได้ทำ ไอ้ที่อยากจะพักก็ไม่ได้พัก กลายเป็นปวดหัวคิดมากวนไปวนมาก็เป็นทุกข์ใจหมดพลังไปเรื่อยๆ แถมยังรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ไม่ภูมิใจกับตัวเองอีก อาการแบบเนี้ยมันอาจจะเกิดกับการที่เราเบิร์นเอาท์ เบิร์นเอาท์เนี่ยเป็นปัญหาที่ ส่วนใหญ่แล้วมักจะพบในวัยทำงาน แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยอาจจะเป็นมาตั้งแต่วัยเรียนแล้ว ไม่รู้ตัว สำหรับคนที่ ขยันมาตลอด ขยันมากๆมาต่อเนื่องเนี่ย คือบางทีมันอาจจะไม่เกิดไฟที่อยากจะขยันอะไรอย่างนั้นอีกแล้ว บางทีไฟก็มอดบ้างนะครับ มันเกิดขึ้นกันได้ ซึ่ง วิธีการอย่างเงี้ย วิธีการที่เราจะแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ย ก็ อันนี้โดยส่วนตัววิธีของการพี่เองนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะไม่เหมาะกับหลายๆคน ตัวพี่เองก็ ลองใช้แล้วมันก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ส่วนตัวแล้วน่าจะทำแบบนี้ ก็คือว่า เวลาที่เราเบิร์นเอาท์หรือว่าไฟเรามอดเนี่ย ไวที่สุดเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเรา กระทำบางอย่างเนี่ย เขาเรียกว่าโหมทำเกินไป โหมอัดเกินไป แบบว่า เขาเรียกอะไร ทำแบบโอเวอร์ทำแบบหนักแน่น อย่างเช่น เราไม่เคยอ่านหนังสือได้มาก่อน ไม่เคยอ่านหนังสือได้เกินวันละสัก5แผ่นหรือ3แผ่นเลย แต่ว่าโอ้โหเราตั้งเป้าเลยว่าเราจะอ่านให้ได้วันละครึ่งเล่ม หรือว่าวันละ50หน้า แล้วเราทำได้นะ ทำได้ประมาณ1วัน 2วัน 3วัน 4วันทำได้ แต่วันที่5 เฮ้ย ไม่อยากทำแล้ว รู้สึกว่าทำมาเยอะแล้ว ผ่อนหน่อย พอผ่อนก็ไม่อยากทำ พอวันที่5ผ่อน วันที่6ก็อยากจะผ่อนตาม 6ตาม สรุปก็คือว่า mission fail เราไม่ได้ทำได้ต่อเนื่องแล้ว เพราะรู้สึกว่าไม่อยากทำมันแล้ว มันโหมเกิน มันหนักเกิน อันนี้แค่เรื่องการอ่านหนังสือนะครับ จะมีเรื่องความตั้งใจเป้าหมายอะไรหลายๆอย่างที่เราตั้งเป้าไว้ในการเรียน เวลาที่เราโหมเกินเนี่ย มักจะเกิดอาการแบบนี้ตามมาทุกที จริงๆแล้วเนี่ยการ balance ไฟในตัวของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก balance ความต่อเนื่องของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ยิ่ง ช่วงปีนี้ครับ ปี 2565 เนี่ยเป็นช่วงที่พี่อัดพอดแคสต์ทุกวัน อัดพอดแคสต์ทุกวัน คือยอมรับว่าระหว่างทางเนี่ย รู้สึกว่าแบบไม่ไหวละ มันล้าตัวเราเนี่ยล้าเกินไป แล้วก็ รู้สึกว่าทำมากเกินไป ก็มีหย่อนยานไปสัก 3-4 วัน แต่พี่ก็รู้สึกว่า เราคิดอย่างนี้แล้วกัน ก็อย่าไปตรึงมันมากในเรื่องของการอัดพอดแคสต์ ก็ปล่อยไป วันไหนเรามีเวลาเราก็อัด แต่อย่างน้อยต้องได้อัดสัปดาห์ละครั้ง ก็คิดอย่างนี้นะครับ วันไหนมีเวลาก็อัดไป แต่วิธีการที่พี่จะมาเล่าให้น้องฟังวันนี้ไม่ใช่แบบนี้นะ วิธีการที่ดีก็คือว่า เราควรจะ จัดสรรเวลาในแต่ละวันให้มันพอดี กับชีวิตของเรานะครับ เช่น สมมติว่าน้องอยากจะอ่านหนังสือ น้องควรจะล็อกเวลาไว้เลยว่าเราจะอ่านกี่โมงถึงกี่โมง และเวลาที่เหลือหลังจากนั้นน่ะเราก็จัดสรรให้กับกิจกรรมอื่นในชีวิต เช่น การกินข้าว การพักผ่อน การนอนโง่ๆนอนเฉยๆ การดูซีรีส์ เราจัดไปเลย สมมุติว่าน้องเป็นคนที่หัวแล่นตอนเช้า น้องล็อกเลยว่า ประมาณสัก ตีห้าตื่นอาจจะตื่นไวหน่อยนะ ตีห้าถึง 6 โมงเช้าจะเป็นช่วงอ่านหนังสือ เราจะอ่านแค่ช่วงนี้นะ อ่านแค่ช่วงนี้ ก็ล็อกไว้ และที่เหลือก็ใช้เวลากับชีวิตไป แล้วก็ไม่ต้องกังวล เพราะเราทำเรื่องสำคัญไปแล้วนี่คือการอ่านหนังสือ หรือถ้าใครหัวแล่นตอนกลางคืน ก็ ระหว่างนั้นน่ะ ก็เล่นให้เต็มที่เลย หลังจากเลิกเรียน 5 โมง 4 โมงก็ สบายสบายไป น้องจะไปกับเพื่อน จะดูซีรีส์ จะอะไร แต่ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม น้องต้องล็อกไว้ให้กับการอ่านหนังสือ อย่างเงี้ยมันจะทำให้ชีวิตเรา balance ได้ดีกว่า คือได้ทั้งทำงานหลักและก็ได้ทั้งพักผ่อน แล้วเวลาที่เราไปพักเนี่ย เราอย่าไปแอบกังวลกับตัวเองนะว่า เฮ้ย พักเยอะไปหรือเปล่า ทำไมเราอ่านหนังสือน้อย เราให้เวลาแค่วันละชั่วโมงเหรอ ไม่ต้อง แค่1ชั่วโมงก็เพียงพอแล้ว สำหรับคนที่ทำได้อย่างต่อเนื่อง และทำมาตลอด ไม่ใช่ว่าน้องไป สมมุติว่าจะสอบสัปดาห์หน้า น้องไปวันละ1ชั่วโมง มันอาจจะน้อยไป แต่ถ้าน้องอีก 2-3 เดือนสอบวันละชั่วโมง อันนี้ก็พี่ว่าก็เห็นน้ำเห็นเนื้อนะครับ มันก็ไม่น้อยเกินไป แล้วก็ไม่มากเกินไปหรอก เราอาจจะไม่โหมขนาดนั้น นี่หนำซ้ำนะ ทำได้ วันละชั่วโมง 7 วันเนี่ย ก็เยอะนะ เราเผื่ออ่านเลย 5 วัน อีก 2 วันเนี่ยไว้ทำสรุปเอง ไว้ ทบทวนกับตัวเอง ความเข้าใจที่ผ่านมา บางทีอ่านไปข้างหน้าเรื่อยๆ ก็ไม่มีจุดสิ้นสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะจำไม่ได้ มันก็จะไปได้หลังลืมหน้า ได้หน้าลืมหลัง ก็จะเป็นอย่างนี้ไปนะครับ วิธีการก็คือว่าถ้าเราอยากจะทำให้ตัวเอง ไม่เบิร์นเอาท์ไม่รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลยนั่นก็คือ เราต้องเลี้ยงไฟในตัวของเราเนี่ยให้มันคงที่ไม่พุ่งแรงเกินไปไม่อ่อนเกินไปทำให้มันต่อเนื่อง มีไม่เบียดเบียนชีวิตส่วนตัวหรือว่าการพักผ่อนของเรานะครับโดยการที่กำหนดเวลาซะว่า ฉันจะทำเรื่องสำคัญเนี่ยตอนเวลาไหนกี่โมงกี่โมงก็สังเกตตัวเองว่าถ้าเป็นเรื่องของการตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแล่น ช่วงไหนอะไรเงี้ยก็ เอาที่ว่าแล่นกับเราที่สุดนะก็ล็อกไว้ในช่วงนั้นที่เหลือก็ไปพักผ่อนไปเล่นไปกินใช้ชีวิตกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับก็ไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเอง ก็ลองไปทำดูนะครับถ้าได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็รบกวนคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยนะหรือว่า inbox มาในเพจสาหัสศึกษาก็ได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามฟังสาหัสศึกษาพอดแคสต์มาโดยตลอดนะครับขอบคุณน้องๆจริงๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ